วันนี้พาผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่โครงการ VIVE พระราม 9 โครงการระดับ Luxury Class ที่เขามีการดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นมาก ๆ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ตอนนี้เลยก็คือเป็นในสไตล์ของ Modern Minimal เองทำให้มีความโดดเด่น และก็ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดูสบายตามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โดยวันนี้เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 3 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย 324 ตารางเมตร มีพื้นที่ให้ 168 To Be Design ทำการ Built-in 214 ตารางเมตร ลูกบ้านมีโจทย์ว่าอยากจะได้บ้านในสไตล์โมเดิร์นนะครับที่มีความสว่างสบายตามากยิ่งขึ้น รวมถึงเราเนี่ยได้ผสมผสานความมินิมอลเข้าไปทำให้ mood and tone ภายในเนี่ยมีความนุ่มนวลมากๆสำหรับราคาที่ทำการ built-in ในครั้งนี้ครับอยู่ที่ 7-8 ล้าน ถ้ารวมกับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอยู่ที่ 10 ล้านด้วยกัน ภายในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับ พอเราเข้ามาในบ้านนะครับ เราจะพบโถงทางเดินเป็นอย่างแรก ซึ่งทาง 168 To Be Design ของเราเนี่ยก็ได้ทำการ built in ตู้เก็บรองเท้า ซึ่งเราจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ที่เป็นหลักนั่นก็คือตู้โชว์ฝั่งแรกที่เป็นบานใสแบบนี้ เพื่อที่สามารถจะวางเก็บคอลเลคชันพิเศษ ที่เราอยากจะวางโชว์แขกที่มาเยี่ยมบ้านก็ได้อีกด้วยนั่นเองครับ อีกหนึ่งส่วนนั่นคือตู้เก็บรองเท้าครับ ตรงนี้เราก็จะมีฟังก์ชันเยอะมากๆ เก็บทั้งรองเท้าทำงาน sneaker รองเท้าใส่เล่น รวมถึงมีพื้นที่แบ่งให้กับการเก็บ slipper ด้วยนะครับ นี่คือโถงทางเดินที่เราทำการ built-in ตู้เก็บรองเท้าเพื่อมาในสไตล์ของ Modern Minimal นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องต่อไปเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่เราเข้าบ้านมานะครับ มาห้องแรกกันก่อนเลย จากโถงทางเดินคือห้องนี้ครับเป็นห้องอเนกประสงค์ที่คุณสามารถจะทำการนั่งทำงานก็ได้เป็น co-working space หรือจะพาเพื่อนมาสังสรรค์ก็ได้ เพราะทางด้านนี้ครับ ทาง 168 To Be Design เราได้ทำการ built in ประตูบานเฟล็กที่สามารถพับเปิดปิดได้แบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยเรามีพวกเครื่องดื่มวางไว้ หรือจะทำการทานอาหารก็จะมีซิงค์ให้กับทุกท่านนะครับทำการล้างจานเสร็จสรรพอยู่ในห้องนี้ห้องเดียวเลย นั่งเล่นรับแขกก็ได้ทำงานก็ได้ หรือจะนั่งทานอาหารที่นี่ก็ได้ และที่สำคัญเนี่ยก็ยังมีตู้โชว์นะครับทำการ built-in ให้เรียบร้อย ที่เราสามารถจัดเก็บคอลเลคชันต่างๆที่อยากจะแสดงให้ความสวยงามมากยิ่งขึ้น รวมถึงตัวชั้นวาง และก็ผนังไม้ที่เราได้ทำการ built-in เพื่อให้สอดคล้องกับสไตล์ของ Modern Minimal นั่นเองครับ ด้านข้างตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นประตูกระจกบานพับแบบนี้ ซึ่งคุณสามารถที่จะเปิดได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อคุณเปิดมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้เนี่ยก็มีพื้นที่ให้กับพวกเราเดินไปทางสวนที่จัดตกแต่งในสไตล์ของหินญี่ปุ่นพร้อมกับมีน้ำตกทำให้เวลาที่สังสรรค์หรือนั่งทำงานสามารถเปิดรับลม เพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แล้วก็อบอุ่นอยู่ในธรรมชาติได้มากขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับ และตอนนี้ครับเราก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 ครับ ตรงนี้จะเป็นโซน Living Room หรือว่าห้องรับแขกกันเอง โดยเราทำการบิวโซฟาตัวนี้นะครับ เพื่อให้รับกับสไตล์ของ Modern Minimal ทำให้สายตาของเราเนี่ยดูสว่างดูโปร่งมากยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญของห้องนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการ built-in ตู้โชว์ด้านนี้นั่นเองที่เราสามารถเก็บคอลเลคชันที่เราสะสมต่างๆ ให้กับแขกที่มาเยี่ยมบ้านของเราได้เห็นว่าเรามีคอลเลคชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง พร้อมกับอีกด้านหนึ่งก็คือ Dining Room หรือว่าห้องทานอาหารนั่นเอง เราสามารถทานอาหารไปด้วย รับชมคอลเลคชันที่เราชื่นชอบไปด้วย แล้วก็ทำให้เพลิดเพลิน และก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับในเรื่องของการตกแต่ง หรือว่าการ built-in เนี่ยเราก็เลือกใช้วัสดุที่เข้ากับสไตล์ของตัวบ้านที่มีความโมเดิร์นและก็มินิมอลผสมผสานกัน เพื่อให้ Mood and Tone เนี่ยร้อยเรียงจากดีไซน์ภายนอกสู่ภายในแบบนี้ ถัดจากห้องอาหารนะครับก็จะเป็นโซนของห้องครัว ซึ่งด้านนี้ครับเราได้ทำการ built-in โต๊ะหินอ่อน ที่มีลายหินอ่อนแบบนี้ พร้อมกับบานฝาพับที่มีความเข้ม เพื่อให้ตัดแล้วก็รับกับตัวโต๊ะแบบนี้นะครับ ทำให้มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูละมุนนุ่มนวลสายตามากยิ่งขึ้นอีกด้วย มีความเด่นทำให้เมื่อแขกที่เข้ามานั่งพักผ่อนเสร็จเรียบร้อย ทานอาหารกันไป พร้อมกับการทำอาหาร แล้วก็สามารถที่จะร่วมสุขในมื้ออาหารสุดพิเศษของคุณได้อีกด้วยนั่นเองครับ ความพิเศษของชั้น 2 ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะเรายังมีอีกหนึ่งความพิเศษนั่นก็คือ Terrace นั่นเอง หรือว่าเป็นทางระเบียงที่สามารถออกไปนั่งรับลมข้างนอกได้นะครับ เราได้ทำการ built-in เพื่อให้ mood and tone ของตัวบ้านที่มีความโมเดิร์นและก็มินิมอลเนี่ยเข้ารับกันทั้งดีไซน์ภายนอกและภายในทำให้ดูได้สว่างตามากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความนุ่มนวลอีกด้วยนั่นเองครับ ตอนนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาที่ชั้น 3 ของบ้านกัน โดยชั้น 3 เราจะเห็นว่ามีความโปร่งดูโล่ง แล้วก็สบายตามากยิ่งขึ้น เพราะด้วยดีไซน์ภายนอกของตัวบ้านเองนะครับมีความโมเดิร์นแล้วก็มีความเป็นมินิมอลรวมถึงการออกแบบดีไซน์ของทาง 168 To Be Design ของเราเนี่ยนะครับที่ทำให้ Mood and Tone ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 3 มีความร้อยเรียงกัน แล้วมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นด้วย โดยเฉพาะการ built-in ตู้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์ จะเห็นว่าตัวบานไม้เนี่ยนะครับ ให้ความนุ่มละมุน แล้วก็ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิดทางห้องนอนทั้ง2ห้องที่อยู่บนชั้น 3 นี้ อยากจะเก็บของใช้ที่ใช้ร่วมกันก็ได้ หรือจะเก็บสัมภาระเช่นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ที่จะไม่ต้องไว้ในห้องนอนนะฮะให้เกะกะในการทำการพักผ่อน ก็สามารถจะไว้ในตู้อเนกประสงค์ตรงนี้ได้ แต่ว่าในห้องนอนที่ชั้น3เนี่ยทั้ง2ห้องมีอะไรน่าสนใจ และข้างในสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาชมห้องนอนห้องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะฮะบางคนบอกว่าเอ๊ะเปิดประตูเข้ามา เจอเตียงนอนเป็นห้องนอนแล้วจะไฮไลท์อย่างไรนะฮะตรงนี้บอกว่าเราได้มีการเพิ่มพื้นไม้มา1 step เพื่อให้ดูมีความ modern มากยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญครับเพราะห้องนี้เนี่ยนอกจากจะมีเตียงนอนเป็นห้องนอนแล้ว ยังมีมุมนั่งเล่นใต้บันได บางคนที่คำว่าบันไดเอ๊ะเริ่มสงสัยอีกว่าทำไมถึงมีบันไดห้องนี้นะครับจะมีความพิเศษเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีชั้นลอยนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูชั้นลอยว่ามีอะไรกันบ้าง แต่มีมุมนั่งเล่นให้ทุกคนได้พักผ่อนกัน มานอนบนเตียงนะครับ ยกขึ้นมา1 step แบบนี้ มีชั้นวางของที่ built-in ไว้ให้เพื่ออยากจะนั่งทำงาน วางของตกแต่งคอลเลคชันของเราเองรวมถึงมีทั้งห้องน้ำในตัว แล้วก็ walk-in closet ด้วยนั่นเองครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมชั้นลอยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันครับ และที่บอกไปครับว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีชั้นลอยที่บอกฮะพอเราขึ้นมาถึงสามารถขึ้นมานั่งสันทนาการบนนี้ จะนั่งเล่นเกม ดูภาพยนตร์ entertainment ได้หมดครบครันมากๆ และที่สำคัญเรามีการ built-in ชั้นวางของเพื่อให้กับทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะวางสิ่งของเพื่อมาสันทนาการเพิ่มเติมก็ได้ และก็มีสกรีนให้ด้วยนี่เลยครับ เพื่อที่ได้ฉายโปรเจคเตอร์นั่งชมภาพยนตร์ได้อย่างจุใจหรือว่าชมซีรีส์ก็ได้เองฉะนั้นห้องไฮไลท์ห้องนอนนี้นะครับมีทั้งที่นอนพักผ่อนมีชั้นลอยให้ขึ้นมาสันทนาการ จะนั่งชมภาพยนตร์ ชมซีรีส์ entertainment ที่ชั้นลอยก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่พักผ่อนหย่อนใจได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับนั้นเป็นอีกหนึ่งห้องไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวเราพาทุกคนนะฮะไปชมห้องนอนอีกห้องดีกว่าครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับพาคุณผู้ชมไปชมห้องนอนไฮไลท์กันเรียบร้อยแล้วที่มีชั้นลอยนะครับวันนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งห้องของชั้น 3 เรียกว่าเป็นห้องหลักของชั้น 3 ก็ว่าได้ เป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่มีความกว้างขวาง และเราก็ได้ทำการ built-in ผนังตรงหัวเตียงนะครับบุหนังขึ้นมา เพื่อให้มีความสว่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังอยู่ในความ modern พร้อมกับผสมผสานสไตล์มินิมอลเข้าไปทำให้ดูอบอุ่น แล้วก็สบายตาน่าพักผ่อนมากๆเลยครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะเข้ามาในห้องกว้างขวางขนาดนี้แล้ว นี่เลยครับ อีกหนึ่งโซนที่ขาดไม่ได้คือ walk-in closet ที่คุณสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีอยากจะเข้ามาแต่งตัว เก็บ accessory หรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมชุดสูทตัวเก่งของเราเวลาไปออกงาน ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาแต่งตัวเลือกเน็กไทได้อย่างเต็มที่เลยครับ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จัดเต็มมากๆสำหรับชั้น 3 นี้นั่นเองครับ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมี terrace ให้ด้วยนะครับทำให้ทุกท่านเนี่ยที่ขึ้นมาพักผ่อนสามารถจะ relax ในบรรยากาศยามค่ำคืนก็ได้ หรืออยากจะออกไปนั่งนันทนาการด้านนอกตรง terrace ก็ได้ แต่ว่าห้องนี้ไม่ได้เพียงแต่ มาให้กับทุกท่านได้ relax เพียงอย่างเดียว เพราะเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นห้องนอน อันนี้เราได้ทำการ built in โต๊ะทำงานเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะฮะให้กับพวกเราเนี่ยสามารถขึ้นมาทำงานได้อีกด้วยฉะนั้นที่ชั้น 3 ของเรานี้นะครับเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่มีความพิเศษมากที่ทาง 168 To Be Design ของเราเนี่ยใส่ใจในทุกๆรายละเอียด ทั้งสไตล์ของคุณลูกบ้านนะครับต้องการความ modern และก็ผสมผสานลงตัวอย่างสไตล์ของมินิมอลนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของการตกแต่งและออกแบบภายในจาก 168 To Be Design ที่โครงการ VIVE พระราม 9 ที่ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นผสมผสานความมินิมอลได้อย่างลงตัวครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกบ้านที่น่ารักของเราด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำนั่นเอง ถ้าเกิดท่านไหนนะครับสนใจให้ทาง 168 To Be Design ของเราเข้าไปออกแบบและตกแต่งภายในให้ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ และในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมบ้านในรูปแบบไหน สไตล์อะไรติดตามชมกันได้เลย รับรองว่าสวยงามไม่แพ้กันเองครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ